วันนี้เรามาศึกษากันเรื่องความพึงพอใจในการทำงาน พอพูดถึงเรื่องงานปั๊บเนี่ยให้เราจับหลักเลย คือเรื่องของอิทธิบาทสี่ ฉันทะวิริยะจิตตวิมังสานี่แหละ คือถ้าเกิดเราศึกษาตำราทางโลกเราจะพบว่าเขากล่าวถึงเรื่องต่างๆมากมาย ดูอธิบายรายละเอียดแต่ละเรื่องก็ดูน่าสนใจนะแต่พอฟังจบปั๊บเนี่ยบางทีเราเองก็ชักจำไม่ค่อยจะได้ แต่ถ้าเกิดว่าเอาหลักพระพุทธเจ้าจับของพระองค์เนี่ยจะดีอย่างคือว่าเหมือนเห็นต้นไม้ทั้งต้น ครบถ้วนกระบวนความแล้วจะเจาะรายละเอียดแต่ละเรื่องยังไงก็ว่าไป งั้นถ้าเกิดเราถือเอาของพระพุทธเจ้าเป็นหลักก่อน เป็นแม่แบบหลังอิงต้นโพเอาไว้พอพูดเรื่องงานปั๊บเนี่ยจับหลักของอิทธิบาทสี่ฉันทะความพึงพอใจในการทำงาน วิริยะความเพียรในการทำงาน จิตตะความมีใจจดจ่อในการทำงานแล้วก็มีมังสาเข้าใจในการทำงาน4ข้อ จะศึกษาอีกกี่เรื่องกี่เรื่องที่น่าสนใจเราจับเสียบเข้าไปว่าเรื่องนี้มันตรงกับประเด็นไหนเรื่องไหนบางทีมีความคล่อมเกี่ยวพออย่างนี้ปั๊บเราจะเห็นภาพชัดแล้วก็สามารถแยกแยะวินิจฉัยนำสิ่งที่ได้เรียนรู้ไปใช้ได้อย่างเป็นระบบ มาดูเรื่องนี้ว่า ประเด็นแรกคือฉันทะเป็นยังไงเอ่ย ในการศึกษาแต่ละประเด็นขอให้มองในสองแง่นะคือหนึ่งในแง่ตัวเราเองเราจะจัดการตัวเราอย่างไร ให้มีความพึงพอใจในการทำงาน และขณะเดียวกันถ้าในบทบาทที่ว่าเราเองเป็นผู้บริหารเนี่ย เราต้องทำอย่างไรให้ ลูกน้องของเราทั้งหมดเนี่ยทำงานอย่างมีความสุขมีคุณภาพของงานที่ดีขึ้น ให้มองในสองแง่อย่างนี้ เรื่องแรกฉันทะความพอใจในการทำงาน จะเกิดขึ้นเมื่อเห็นประโยชน์งั้นจะทำสิ่งนี้ได้ถ้าในแง่เราเป็นผู้บริหารนะ ให้ สร้าง ความสำคัญ สร้างแรงบันดาลใจให้เกิดขึ้นกับลูกน้องเราให้เขาเห็นว่างานที่ทำเนี่ยสำคัญยังไงเป็นประโยชน์ยังไงเกิดมีใจที่อยากจะทำ ถ้าตัวเราเองทำงานไหนให้ พิจารณาให้เห็นว่าประโยชน์ของงานนั้นคืออะไร พอเข้าใจชัดแล้วเราก็ถึงไหนถึงกันนโปเลียนจะเอาทหารออกไปรบเนี่ยซึ่งต้องเสี่ยงตายนะไปถึงอียิปต์ปั๊บบอกว่าทหารหาญทั้งหลายประวัติศาสตร์ 4,000 ปี กำลังเฝ้ามองท่านอยู่จับจ้องมองท่านทั้งหลายด้วยความชื่นชม ทหารเกิดความฮึกเหิมนี่พร้อมจะลุยเข้าสู่สงครามสมรภูมิได้อย่างไม่หวาดหวั่นอะไรทั้งสิ้นเลยเนี่ย ในการสร้างแรงบันดาลใจ แล้วก็ให้เห็นความสำคัญสิ่งที่ทำมีความสำคัญอย่างนี้ แม้พระบรมโพธิสัตว์เอง ตอนสร้างบารมีเป็นยังไงเอ่ย พอตั้งความปรารถนาพุทธภูมิ จะเป็นพุทธเจ้าองค์หนึ่งในอนาคตแล้วเนี่ยท่านเปรียบว่า แม้เห็น ทะเลน้ำกรดที่ร้อนแรงนะลุกเป็นไฟเนี่ยเดือดพล่านอยู่ ก็พร้อมที่กระโดดลงไป แล้วก็ว่ายไปจนสุดสายตาเนี่ย ไม่ใช่เป็นระยะสั้นๆนะยาวไกลจนไม่เห็นฝั่งเนี่ยแต่ก็พร้อมจะกระโดดลงไปแล้วแหวกว่ายไปจนสุดกำลังด้วยเรี่ยวแรงของลูกผู้ชาย โดยไม่หวาดหวั่นต่อความยากลำบากเลย เราจะทำงานอะไรก็แล้วแต่ถามว่ามีงานไหนไหมที่ว่ายากขนาดที่ว่า ยากกว่า เห็นทะเลน้ำกรดที่เดือดพล่าน แล้วมองไม่เห็นฝั่งเนี่ยให้โดดลงไปแล้วว่ายไปเนี่ย หลวงพี่ว่าไม่มีอะไรยากกว่านี้แล้ว แต่พระบรมโพธิสัตว์ก็พร้อมจะทำอย่างนี้ ให้มีหอกมีหลาวที่คมแป๊บเนี่ย วางเรียงรายอยู่แล้วเดินย่ำไปบนหอกเหล่านี้เนี่ยบนปลายหอกปลายดาบนี่นะ ไกลจนไม่เห็นเป้าหมายไปทางก็จะพร้อมเดินย่ำไป เมื่อเห็นความสำคัญเกิดแรงบันดาลใจแล้วเนี่ย ยินดีที่จะสู้ความยากลำบากทุกอย่างโดยไม่ย่อท้อเลย เพราะฉะนั้นตัวเราเอง ก็ตามในฐานะเป็นหัวหน้างานก็ตามต้องสร้างแรงบันดาลใจตรงนี้ให้เกิดขึ้นมาให้ได้ แล้วความพึงพอใจทำงานก็จะเกิดขึ้นมาได้อย่างเต็มที่ ประการที่สองวิริยะ ความเพียร คือทำไงจะให้ทำไปอย่างไม่ย่นย่อย่อท้อ คนเราเองบางทีฟิตนะแต่พอฟิตขยันแล้วเนี่ยบางทีมันแผ่วกลางหรือแผ่วปลายมันขยันไม่ตลอด ทำยังไงจะขยันได้ตลอดรอดฟัง ถ้าในฐานะเป็นหัวหน้างานแล้วก็ ต้องมีระบบมาช่วย คือการติดตามและประเมินผล พอมีระบบการติดตามและประเมินผลดีเป็นไงเอ่ยคนทำงานก็มีความรู้สึกว่าเอ้ยไม่ทำไม่ได้นะ มันมีอะไรดันดันหลังหน่อยนึงเราจะได้วิ่ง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 ต่อไปเนี่ย ถ้าดูเราตัวเราเองก็ต้องสร้างระบบติดตามและประเมินผลของตัวเราเองด้วย ถามว่าทำไงเอ่ย คือต้องจี้ตัวเองอ่ะ อันนึงที่ดีมากๆเป็นประโยชน์มากเลยอยากให้ทุกคนเองฝึก แล้วก็ทำให้เป็นนิสัยติดตัวไว้เลยคือ การเขียนบันทึกประจำวัน บันทึกประจำวันนี่แหละจะเป็นเสมือนหนึ่งการประเมินผลสิ่งที่เราทำเองตลอดทั้งวัน ว่าได้ผลเป็นยังไงบ้าง ประเมินผลเสร็จบันทึกประจำวันเสร็จปั๊บช่วยแถมต่ออีกนิดนึงว่าแล้วพรุ่งนี้จะทำอะไรบ้างเขียนงานที่จะทำพรุ่งนี้1 2 3 4 5ก็จะเป็นการวางแผนงาน ให้ความคิดเราเป็นระเบียบแผนชีวิตเราเป็นระเบียบ หลับก็หลับอย่างสบายใจพอตื่นมาปั๊บเนี่ยเราก็เดินงานเราเองไปตามแผนที่วางเอาไว้มีงานเฉพาะแทรกเข้ามายังไงก็จัดการให้เรียบร้อยแต่แผนงานหลักพยายามรักษาและทำให้ได้ดี ตกกลางคืนก็มาประเมินผลกันใหม่ว่าผลเป็นยังไงบ้างแล้วก็วางแผนว่ารุ่งขึ้นอีก อย่างนี้แล้วก็วิริยะของเราเองจะเกิดขึ้นได้อย่างต่อเนื่อง ส่วนถ้าเกิดเป็นระบบงานในบริษัทงานมันมีความหลากหลายอยู่นะ ขอให้เราเองจับหลักว่าต้องมีระบบการติดตามสั่งงานไปแล้วต้องตามงาน พอลูกน้องรู้สึกว่าเจ้านายสั่งมาปั๊บเดี๋ยวมีการตามเขาก็จะฟิตแล้วก็ทำถ้าสั่งแล้วไม่ตามบางทีมันก็ คำสั่งนี่ก็ลอยๆแล้วทิ้งไปเฉยๆไม่ได้ทำก็มี งั้นติดตามและประเมินผล มีความจำเป็น ประการที่3คือจิตตะ จะให้มีใจจดจ่อเนี่ยขยันแล้วขยันขยันไปปั๊บเนี่ยระวังอย่าให้มีอะไรมาแทรก คนทำงานทำไปปั๊บพอมีอะไรมาแทรกปั๊บเป็นไงมีความรู้สึกว่าเฮ้อเสียอารมณ์เลยหมดอารมณ์ทำเลย ใจฟุ้งซ่านไปเรื่องอื่นซะแล้ว ถามว่าอะไรเอ่ยทำให้เสียอารมณ์ คือ เราต้องสร้างระบบงานที่เป็นธรรม ทุกคนสามารถใช้ความรู้ความสามารถตัวเองได้อย่างเต็มที่ ถ้าเกิดมีบางอย่างขึ้นมาถึงเขาเห็นว่าไม่เข้าท่ามันไม่ถูกเนี่ยมีการใช้อำนาจบาตรใหญ่แทนตัดสินเรื่องแทนที่จะใช้เหตุผลไม่ใช่ใช้ว่าใครเสียงดัง ตำแหน่งสูงกว่าเสียงดังทุกคนต้องฟังฉันลูกน้องอย่างความรู้สึกว่าเหม็นเบื่อละชักไม่อยากทำละที่กำลังฟิตๆเนี่ยชักแผ่วละชักคลายละ งั้นต้องสร้างระบบงานที่ว่า ใช้เหตุใช้ผลเป็นตัวตัดสินใจทุกคนมีสิทธิ์แสดงความคิดเห็นเต็มที่แต่แน่นอนเมื่อสุดท้ายถึงตอนตัดสินใจหัวหน้าฟังทุกอย่างอย่างดีแล้วเมื่อตัดสินใจยังไง ก็ให้ผู้อยู่ใต้บังคับบัญชาเชื่อมั่นในผู้นำแล้วตั้งใจทำตามแต่ตอนพูดให้สิทธิ์พูดเต็มที่แล้วรับฟังอย่างเต็มที่เหมือนกัน แต่อำนาจตัดสินใจก็ว่าตามบทบาทหน้าที่ ถ้าอย่างนี้แล้วก็พอไปกันได้ แล้วก็มีอีกนิดนึงนะ คือคนเราเนี่ย ทุกคนชอบ อิสระ แล้วต้องการความเป็นใหญ่ในตัวเอง นี่คือธรรมชาติของมนุษย์เลย คำว่าอิสระชนเนี่ยก็คือชนผู้มีอิสระนั่นเอง และมีความเป็นใหญ่ในตน นั้นเป็นความมุ่งมั่นปรารถนาของคนทุกคนตั้งแต่โบราณกาลเลยนะจ๊ะศัพท์ว่าอิสระชนเนี่ยมีมาตั้งแต่นู่นสมัยพุทธกาลก็มีแล้ว เพราะมันเป็นธรรมชาติของมนุษย์ ดังนั้นในการทำงานเนี่ย หัวหน้าที่เก่งนะ เมื่อมอบหมายงานลูกน้องแล้วอย่าไปจุกจิกกับเขามากไป ถ้าเขายังทำไม่เป็นเนี่ยสอนงานดีทุกคนต้องการ แต่แล้วเนี่ยต้องคอยดูระยะให้ดีนะว่า ให้เขาเองได้ใช้สติปัญญาตัวเองแล้วมีอำนาจตัดสินใจเราแค่คอยไกด์ไลน์ให้เท่านั้นเอง ถ้าอย่างนี้คนเขาจะชอบ แต่ถ้าเกิดไปจุกจิกรายละเอียดมากเนี่ยคนจะเหม็นเบื่อเลยพานไม่อยากทำละเบื่อละเอาเก่งมากก็ทำเองก็แล้วกัน อย่าว่าแต่หัวหน้ากับลูกน้องเลยขนาดพ่อแม่กับลูกเป็นไงเอ่ย ลูกเริ่มโตขึ้นมานะ พ่อแม่ไปจุกจิกมากไปให้ลูกทำอย่างนั้นทำงี้นะถึงคราวลูกยังไม่ชอบรู้ทั้งรู้พ่อแม่รักเรานะหวังดีกับเราแต่ก็ไม่ชอบอ่ะ อยากจะคิดเองมั่งทำเองมั่งเนี่ยเป็นหัวหน้างานต้องให้อิสระในการตัดสินใจกับเขา ให้กรอบการทำงานกติกาที่ชัดเสร็จแล้วอ้าวอยู่ทำบางอย่างรู้นะว่าจริงๆอีกอย่างทำอย่างนี้มันน่าจะดีกว่าหน่อยนะแต่ถ้าเกิดไม่ใช่เรื่องสำคัญเกินไปเนี่ยต้องปล่อยให้เขาทำบ้าง อย่าไปจุกจิกจุกจิกมากไปเดี๋ยวได้ไม่เท่าเสียไปบอกเขาทำงั้นมันดีขึ้นมาหน่อยนึงแต่ผลเสียที่เกิดขึ้นทำให้ความเชื่อมั่นในตัวเขา อารมณ์ทำงานของเขามันลดลงไปแล้วเนี่ยบางทีไม่คุ้มกัน แล้วคอยหนุนสิ guideline เขาแนะงานเขาเสร็จให้เขาทำงานเสร็จแล้วคอยหนุน บางทีจะสอนยังต้องหาเทคนิคนะอย่าไปสอนตรงๆแค่สะกิดสะกิดพอให้คิดเองเป็น แล้วก็ สนับสนุนเขาเลยพอทำงานไปแล้วเนี่ยเครื่องไม้เครื่องมืออุปกรณ์ข้าวของต้องทำยังไงบ้างหาทางสนับสนุนเต็มที่เท่าที่ทำได้ ให้เขาทำงานให้ลื่นที่สุด อย่างนี้แล้วก็เขาจะรักหัวหน้ามากเลยยิ่งทำยิ่งสนุกยิ่งทำยิ่งมันงานก็เดินไปเต็มที่แต่หัวหน้าไม่ใช่ปล่อยนะดูอยู่ตลอดนะ ดูห่างๆแต่ว่าดูห่างๆแต่ว่าอย่าง ต่อเนื่องเนี่ย ไม่ให้ออกนอกลู่นอกทางคอย guideline คอยตบซ้ายตบขวานิดหน่อยให้ทุกอย่างไปในทิศทางที่ควรเป็น หัวหน้าเป็นเหมือนโค้ช คอยไกด์ๆและเขาเล่นเอง เราเห็นโค้ชไหมเอ่ย โค้ชที่ดีนะ guideline นักกีฬาเสร็จวางแผนเสร็จปั๊บนักกีฬาลงสนามโค้ชไม่สามารถกระโดดลงไปเล่นด้วยได้หรอก ให้นักกีฬาลงไปเล่น ตะโกนข้างสนามที่นักกีฬาก็ไม่ได้ยินพวกเราคงเคยเห็น นักมวยพอขึ้นเวทีชกจะมีพักยกเป็นช่วงๆใช่ไหมเอ่ย จะมีโค้ชสองแบบโค้ชแบบหนึ่งคือพอนักมวยขึ้นชกปั๊บเป็นไงเอ่ย ชกไปก็ตะโกนไปชกซ้ายชกขวาเตะ ศอกเข่าคือตะโกนไปเรื่อยเนี่ยซึ่งจริงๆนักมวยตอนชกเนี่ยนะโค้ชนั่งตะโกนมันไม่ได้ยินหรอกหูมันอื้อไปหมดเจอหมัดของอีกฝ่ายเขาก็กำลังมึนตะโกนอะไรก็ไม่รู้เรื่องเนี่ย แต่ถ้าเกิดโค้ชที่เขาเก่งจริงๆเขาไม่มานั่งตะโกนอย่างนั้นแต่ว่า ก่อนขึ้นชกก็ train กันมาฝึกกันมาอย่างดีแล้วระหว่างชก จับจ้องสังเกตทุกอย่างอย่างดี ยังไม่ตะโกนไม่พูดนิ่งๆไม่ excite ออกอารมณ์ไปกับนักมวยด้วยไม่ได้โค้ชด้วยอารมณ์แต่โค้ชด้วยสติปัญญา พอถึงเวลาพักยกปั๊บเป็นไง นักมวยนั่งคราวนี้กระซิบบอกแล้วเดี๋ยวทำอย่างนี้นะใช้แผนนี้ตามที่ไต่ตรองกลั่นกรองไว้อย่างดีนักมวยกำลังนั่งพักพอฟังมันมีใจฟังนึกวางแผนแล้วปรับวิธีการชกตามที่โค้ชแนะนำถ้าอย่างนี้แล้วก็มีโอกาสชนะสูง หัวหน้างานก็เหมือนโค้ชเหมือนกัน อย่าไปโค้ชตามอารมณ์เห็นอะไรก็เอะอะมะเทิงไปเรื่อยไม่ใช่ แต่ดูปั๊บสังเกตหยุดคิดให้ดีก่อน แล้วหาจังหวะเวลาที่โปร่งๆเหมือนนักมวยกำลังพักอยู่เนี่ย แล้วก็แนะวิธีการแนะก็แนะเพื่อมุ่งสู่เป้าหมายไม่ใช่พูดตามที่ตัวเองอยากพูดแต่พูดเพื่อให้เขาเองสะกิดพอเข้าใจแล้วก็ได้ทำตามที่ควรจะเป็นปั๊บแค่นี้พอ ถ้าหัวหน้างานเป็นอย่างนี้แล้วก็โอ้โหลูกน้องนี่รักตายเลย แล้วประสิทธิภาพงานจะดี ความพึงพอใจในการทำงานลูกน้องจะเกิดขึ้นมาเต็มที่ แล้วพอลูกน้องทำดีปั๊บหัวหน้าก็ให้คุณให้โทษอย่างดี ใครทำเก่งก็อ้าวมีผลตอบแทนทุกอย่างให้คำชื่นชมบ้างรางวัลตำแหน่งหน้าที่หรือว่าผลตอบแทนเป็นทรัพย์สินเงินทองตัวเงินเนี่ยก็ขึ้นตามคนก็ยิ่งมีกำลังใจใหญ่ ส่วนใครทำไม่เหมาะก็แนะนำตักเตือนลงโทษตามส่วนทุกคนก็จะรู้ว่าอะไรควรทำไม่ควรทำงานก็ยิ่งเดินไปได้อย่างดีแล้วประการที่4ประการสุดท้ายคือวิมังสาความเข้าใจในการทำงาน จะต้องฝึกอบรม ให้ความรู้เพิ่มเติมลูกน้องตลอดเวลา การให้คำแนะนำระหว่างทำงานก็เป็นส่วนหนึ่งละ การอบรมอย่างเป็นระบบก็อีกส่วนหนึ่งหาทางพัฒนาความรู้ความสามารถของลูกน้องเพิ่มขึ้นอย่างสม่ำเสมอ ทั้งเป็นระบบเป็นรูปแบบแล้วก็อารูปนัยในรูปแบบต่างๆให้ทุกคนเก่งขึ้น หัวหน้าคนไหนสามารถฝึกคนมาทำงานแทนตัวเองได้เลยแสดงว่าสุดยอด ฝึกจนกระทั่งลูกน้องทำได้โดยที่ไม่ต้องมีตัวเองอยู่เนี่ยยิ่งเยี่ยม แต่บางคนไม่กล้าบอกหมดกลัวว่าเดี๋ยวตัวเองจะไม่มีความสำคัญ ต้องรักษาความสำคัญตัวเองไว้แสดงว่าหัวหน้ายังเก่งไม่จริง ถ้าเก่งจริงต้องฝึกให้ลูกน้องแทนตัวเองได้ ถ้าคนไหนทำอย่างนี้ได้ปั๊บอีกหน่อยตัวเองทำงานที่มันสำคัญมากกว่าเก่าได้ เดิมรับผิดชอบแค่นี้มีลูกน้องทำอยู่ถ้าลูกน้องแทนได้ตัวเองก็จะรับผิดชอบมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้น ฝึกลูกน้องด้วยฝึกตัวเองด้วยพัฒนาคู่กันไปอย่างนี้แล้วก็มีความสุขเจริญก้าวหน้าด้วยกันทุกๆฝ่ายเลย แล้วก็ คนเราจะมีธรรมชาติอย่างหนึ่งคือว่า กลัวความเปลี่ยนแปลง ไม่ชอบการเปลี่ยนแปลงรู้สึกเป็นอยู่อย่างนี้มันก็ดีอยู่แล้ว อยู่ที่ไหนแม้กระทั่งบ้านนะก็ไม่อยากย้าย งานที่ทำก็ไม่อยากเปลี่ยน เมื่อไหร่ถูกเปลี่ยนปั๊บจะรู้สึกว่าไม่มั่นคงไม่สบายใจ แต่ความจริงเนี่ย คนไหนไม่ติดที่นะ ไม่ติดงานพร้อมรับการเปลี่ยนแปลงเนี่ย จะเห็นมุมมองที่หลากหลาย ทำงานงานหนึ่งเนี่ยจะทำยังไงมันจะเห็นมุมอยู่มุมหนึ่งตามสภาพงานแต่ถ้าเกิดเปลี่ยนบทบาทหน้าที่ใหม่ปั๊บเนี่ยมันจะเห็นมุมมองที่หลากหลายขึ้นแล้วสุดท้ายจะเก่ง คนไหนจอมอยู่งานเดียวนะยากจะเติบโตได้ จะเติบโตได้นี่ต้องเห็นงานหลายๆมุมและพร้อมจะเติบโต เขามีศัพท์อยู่คำหนึ่งว่า สถานะเปลี่ยนความคิดเปลี่ยน ดูง่ายๆรัฐบาลส่วนใหญ่ในโลกนะ ตอนเป็นรัฐบาลเนี่ยจะไม่ค่อยชอบสื่อมวลชนเพราะสื่อมวลชนจะคอยวิพากษ์วิจารณ์รัฐบาลอยู่เรื่อยก็จะเหม็นเบื่อบอกสื่อเขียนข่าวไม่ตรงแย่ไม่เข้าท่า แต่ฝ่ายค้านเนี่ยโดยธรรมชาติทั่วไปนะ จะชอบสื่อ เพราะต้องอาศัยสื่อเป็นเครื่องมือในการโจมตีวิพากษ์วิจารณ์รัฐบาลตัวเองพูดวิจารณ์ไปแล้วถ้าสื่อไม่ลงเนี่ยก็ไม่มีผลงั้นต้องอาศัยสื่อ เพื่อขยายน้ำหนักคำพูดตัวเองให้มีพลังมากขึ้น ตอนเป็นฝ่ายค้านชอบสื่อแต่พอเปลี่ยนเป็นรัฐบาลปั๊บเอาอีกแล้ว ชักไม่ชอบสื่อแล้ว แค่จากฝ่ายค้านเป็นรัฐบาลเปลี่ยนไปแค่ 2-3 เดือนเท่านั้นเองความคิดกับสื่อเปลี่ยนแล้ว จากเดิมเคยชมสื่อมาพูดวิจารณ์สื่อแล้วเนี่ย เพราะ สถานะเปลี่ยนความคิดก็จะเปลี่ยน งั้นเราเองจะมองเรื่องอะไรให้เห็นมุมรอบด้านนะต้องผ่านงานมาหลายๆรูปแบบ ดังนั้นอย่ากลัวการเปลี่ยนแปลง ให้พร้อมเสมอกับการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้น แล้วตั้งใจทำงานทุกๆหน้าที่ที่ได้รับมอบหมายให้ดีที่สุด ถ้าอย่างนี้แล้วก็เราจะเก่งขึ้นเรื่อยๆคนไหนทำครบ4อย่างทั้งฉันทะวิริยะจิตตวิมังสาเราจะเป็นนักทำงานชั้นยอดแล้วมีความสุขมีความพึงพอใจในงานในหน้าที่เสมอ หัวหน้าคนไหนทำให้ลูกน้องเกิด4อย่างนี้ได้เนี่ยจะเป็นหัวหน้าชั้นเยี่ยม เป็นผู้บริหารชั้นยอด ตัวเองก็จะมีความสุขกับงานด้วยแล้วลูกน้องคนไหนได้หัวหน้าอย่างนี้ก็ถือว่าเป็นโชคเป็นบุญ ก็จะทำงานได้อย่างมีความสุขมีความพึงพอใจกับการทำงานเช่นเดียวกัน แล้วก็อย่าลืมว่า งานทุกชิ้นจะทำได้อย่างดีเยี่ยมต่อเมื่อ เรามีเป้าหมายในการทำงานที่สูงส่ง อย่างที่ยกตัวอย่างตอนต้นไปเนี่ยพระบรมโพธิสัตว์เมื่อคิดว่า จะ เป็นพระพุทธเจ้าเพื่อโปรดสัตว์โลกลำบากแค่ไหนก็ยอมสู้แล้วสู้อย่างมีความสุขด้วยนะ ไม่ยอมท้อไม่ยอมถอยเลยเนี่ย ดังนั้นเราเองถ้าเกิดทำงานชิ้นใดก็ตาม ยกเป้าหมายให้สูงส่งว่าไม่ได้ทำเพื่อตัวเราเองเท่านั้น แต่มองว่าเราทำเพื่อ พระพุทธศาสนาเพื่อชาวโลก ถ้าคิดอย่างนี้แล้วเราก็ใจเราจะขยาย แล้วก็ทำได้อย่างมีความสุขตลอด เราดูสิในครั้งพุทธกาลบางท่านเป็นกษัตริย์มาก่อนเป็นมหาเศรษฐีมาก่อนมาออกบวชเนี่ยอยู่ในป่าครองผ้าสามผืนอยู่อย่างเรียบง่ายลำบาก ถ้ามองในสายตาชาวโลกแต่ท่านบำเพ็ญสมณธรรมอย่างมีความสุขถามว่าเพราะอะไรเอ่ย เพราะเป้าหมายในใจของท่านนั้นสูงส่ง ดังนั้นอย่าทำงานเพียงเพื่องานหรือเพียงเพื่อค่าตอบแทน แต่ขอให้ทำ เพื่อบุญกุศลเพื่อความดี เมื่อนั้นเราจะมีความสุขกับงานได้ตลอดไป เจริญพร